สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปไอคอนสยามกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะที่โรงแรมก่อน นี่คือของของคนติ ทุกคนเดี๋ยวก่อนเข้างานเราจะตรวจ เอ ที เค กันก่อน แต่ว่ากำลังจะเดินหาว่ามันไปยังไง โอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปตรวจ เอ ที เค มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังรอเข้างานอยู่รอบของเรามันเป็นรอบเที่ยง แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดครึ่งเป็นคนเยอะมาก คนตอนนี้เราเริ่มงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวที่ไอคอนต่อนะคะ คือเดินไปเพราะว่าโรงแรมมันอยู่ใกล้ไอคอนมากๆพอตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกฮาวเรากำลังจะกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวรอข้าวมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าสั่งอะไรบ้าง อันนี้ก็คือได้ขนมปังมานะคะ เดี๋ยวมันร้อนอยู่
เนย นอน
ก็คือเราจะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เรียกว่าไงอะ หั่นตรงกลาง แล้วก็ใส่เนยเข้าไป แล้วก็กิน นี่ทุกคนอันนี้ อันนี้คือข้าวเรานะคะ เป็นไก่ ผัดน้ำปลา อะไรวะ ไก่ทอด เออ ทอดน้ำปลา แล้วก็เออกินกับ เพื่อนเรานะคะ กินเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็ ผัดไทย
ทำไมเขาใส่พริกมา
นี่ทุกคนเราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย เราก็กำลังจะ
เรามากินแซลมอนนะ
ลงมาเดินหาอะไรกินข้างล่างนะ ตอนนี้เราอยู่ใน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันเนี้ยอร่อยมากๆ เอาไปสามห่อเลย ตอนนี้เรากำลังรอรถมารับอยู่
นาน
เราจะกลับบ้านไปดูหนังกัน
ที่ไม่ใช่เรื่องร่างทรง
เราจะดูร่างทรงกัน
ไม่ดู
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้ว แล้วเราก็มาดูหนัง ใช่ไหม ถึงใช่ไหม
อยากกอด
อืม
คือคนนี้มีน้องสาว แล้วเป็นลูกของน้อง
นี่เธอว่างไหมอะ เราไปเดินเล่นกัน
โอเคทุกคนเราดู เอฟ โฟร์ จบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะบอกว่า ง่วงมาก เพราะวันนี้เราไปตลอดข้างนอกมานะ แล้วก็แบบไม่ได้ไปเที่ยวนานด้วย ก็รู้สึกว่า เออมันเหนื่อยมาก แล้วก็เดินเยอะก็เลย ล้ามาก ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บาย